สวัสดีครับสี่เช้านี้ที่หน้าบิ๊กซี ตรงนี้ โอ้หัวหมากทาวน์เซ็นเตอร์ renovate ใหม่นะครับโฉมใหม่ยังไม่เปิด รอแฟนไปซื้อกับข้าวนะครับ หลังจาก ไปทำบุญตักบาตร ที่วัดเทพลีลานะพระสงฆ์ นะครับ ใน เนื่องจากวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของภรรยานะครับ ก็ ออกมาทำบุญแต่เช้าซื้อของ ในเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับปลากระป๋องมาม่านมครับอาหารที่เป็นอาหารแห้งที่ใช้ได้นานนะให้ถวายพระสงฆ์แล้วก็ไปซื้อข้าวดอกไม้น้ำ ที่ทางร้านนะจัด ไว้เป็นชุดๆนะครับ อีกชุดหนึ่ง ก็ทำบุญตักบาตรเรียบร้อยนะครับขอผลบุญอานิสงส์จง บันดาลให้ แฟนนะครับ มีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ ร่ำรวยมีเงินทองไหลมาเทมาเนาะ ไม่ได้เจ็บไข้ได้ป่วยนะครับก็เป็นอานิสงส์ อนุโมทนาบุญ อุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรให้ญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วมารับผลบุญด้วย ตอนนี้ก็มารออยู่หน้า ตรงนี้เป็นตลาดหัวหมาก ก็จะเป็นทางเดินก็จะมี ร้านค้านะฮะตั้งแต่เช้าเลยนะครับขายกาแฟขนมปังขายลอตเตอรี่ขายอาหาร กับข้าวข้าวแกงนะครับก็จะ ตลอดแนวตั้งแต่ปาก รามคำแหง24ไล่ไปขึ้นไปรามคำแหง20เลยนะครับรามคำแหงนู่น18ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับก็จะมีธนาคาร กรุงเทพสำนักงานใหญ่ที่จุดเด่นตรงนี้นะหน้าธนาคารกรุงเทพ ด้านหน้ามีแผงขายของเยอะเลยนะครับเป็นอาหารตามสั่งก็คนก็มาจับจ่าย เนี่ยอยู่ตรงนี้ก็เป็นตลาดหัวหมากมีอาหารที่มันก็ตรงด้านในเข้าไปเป็นผักผลไม้นะครับ ก็เป็นวิถีชีวิตตอนเช้านะครับของ คนในย่านนี้นะก็ออกมาจับจ่ายซื้ออาหารสด ซื้อผักผลไม้ นะครับ ย่าน รามคำแหงตรง จริงๆก็ติดกับรั้วมหาลัยรามคำแหง ฝั่งโรงเรียนสาธิตรามคำแหงนะครับ FC ก็ วันนี้วันเสาร์นะวันหยุดบางท่านก็ยัง ไม่ตื่นนอนเพราะเป็นวันหยุดยาวนะครับก็อาจจะพักผ่อน เพราะว่า พรุ่งนี้วันอาทิตย์ก็จะมี การแข่งขัน ฟุตบอลนะครับ AFF ครับนะครับอาเซียน ชิงแชมป์อาเซียนนะครับ ที่ไทย จะพบกับเวียดนามในเลก2เป็นนัดชี้ชะตาว่าใครจะคว้าแชมป์รายการนี้นะครับ ที่แข่งมา เดือนๆนะครับ FC 7-8 นัดนะครับที่แข่งมา จนนักฟุตบอลบางท่านก็บาดเจ็บล้านะครับ ตรงนี้เป็นป้ายรถเมล์ฮะรถเมล์เช่าเทียบท่าที่แอดจอดตรงนี้เนี่ย มันเป็นเวิร์กคล้ายๆกับว่าที่จอดสำหรับรถแท็กซี่นะ แอดก็ขออาศัยมาจอด แล้วก็รอแฟนเดินไปซื้อกับข้าว ก็น่าจะนานหน่อย เอากับข้าวมาใส่แล้วก็เดิน ไปรอกับข้าว ตรงนู้นนะครับ FC ให้ดูบรรยากาศข้างทางก่อนก็บางคนก็เดิน จับจ่ายนะเดินซื้อสินค้าฝรั่งก็มีนะเห็นไหมเดินมา ไม่ว่าจะคนไทยคนต่างประเทศนะในกรุงเทพก็จะมีหลายเชื้อชาติหลาย สัญชาตินะมาอยู่ไม่ว่าไทยต่างประเทศพม่าลาวมีหมด นี่แฟนกำลังเดินมานะครับโอเคนะครับ FC เป็นคลิปสั้นๆนะครับทักทายกันในวัน หยุดวันเสาร์นี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ